แล้ว น้ำเงินเห็นปะ น้ำเงิน มีน้องเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งดอก เห็นไหม ไม่ <laughs> บอกว่าไม่ เออสวัสดีครับ ไอ้ตัวคนอื่นๆก็ ก็พยายามที่จะแข่งกันโต โอ้แต่นี่หนักมากอ่ะ
อุ้มแบบช็อตก้นมันดิ
อีแม่มัน แม่มันพยายาม จะให้ออกมามีส่วนร่วม แต่มันจะมีส่วนร่วมกับเราได้ป่ะอ่ะ นี่น้ำเงินดูดิ
โอ้ยพี่การไปดึงคอมันทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ ก็เขาบอกให้จับที่คอ
จับที่คอเลยนี่มันล้างคอ
นี่ <laughs> มันจะเลือกผัก น้ำเงินดูดิ น้ำเงิน น้ำเงิน อ่ะ โอเค โอเค น้ำเงิน ไอ้นี่อะไรนะ อะไรนะ
ปูเล่สี
เออ ปูเล่สี เนี่ยเนี่ยเนี่ยป้ามดดู ขึ้นช่ายยักษ์แถวนี้กับไอเนี่ย มันขึ้นระหว่างขึ้นช่ายยักษ์กับ
ก็พี่การเราทำอย่างนี้ไม่ใช่หรอ เคล
แคล
ปูเล่สี คะน้าเห็ดหอมนี่คะน้าเห็ดหอมถูกแล้วนี่ก็ขึ้นช่ายยักษ์อันนี้ไม่ไม่ได้ปลูกทีแถวนี้
เอ้ยหอมแก้ม <laughs> มีคนแอบหอมแก้ม มีคนแอบหอมแก้มอ่ะ มันมีเพื่อนของมันอยู่ประมาณสองตัว มีสามสีตัวหนึ่ง ไหนมาย่างตัวเล็ก อยู่ไหนอ่ะ เอ้า ไปจับมาเร็ว ไม่ยากหรอก วิ่งให้เร็วกว่าแมวดิ <laughs> จับ มันไม่ข่วนตัวเล็กมันไม่ข่วน จับตรงคอ อุ้มเขาเดียวตรงคอ ให้พยายามสาดสอนหลานให้เลี้ยงแมว น้ำเงิน น้ำเงินอาบน้ำวันนี้น้ำเงินอาบน้ำเป็นวันอาทิตย์ อีแม่ว่าง อาบน้ำได้แล้วหนึ่งอาทิตย์อันเนี้ยอ่านดิเขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยชอบรำคาญอ่ะล้างมือบ่อยๆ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 ถ้ามันกัดจะตบ <laughs> โอเควันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย
งั้นบ๊ายบายก่อนลูก
อายน้ำเงินอายบ๊ายบาย